นอนแล้วก็
โดยตอน
ได้มันก็สิรับเลยแหละคนนี่ แล้วก็ได้ยินเสียงอูอูเลยก็ปืดมุ้งเลยนี่บ่นอนนี่แกปืดมุ้งมาเบิ่งมันกุ้มมาเลยมันหึนหวังกกเสาทางพูน กุ้มมาเลยสัตว์บูดหึนเลย แล้วก็ให้หิวคู่ให้แล่น
ห้องบ้านเมือง
บ้านเมืองเอ๋ยมาช่วยได้บ้านเมืองเอ๋ยมาช่วยได้มาช่วยได้มาช่วยได้กะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่บ้านตะแลวหน่อยเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งก็ห่างจากบ้านโพนค้อบ่ไกลปานใดเนาะบ่อนที่ไปเยี่ยมพี่น้องเกิดลูก แล้วก็พอดีได้มีข้อความข่าวเนาะจากย่าบางเนาะเมื่อก่อนเพิ่นเป็นจั่วเนาะตอนนี้กลายเป็นย่าบางแล้วเนาะเป็นยาคูบางเพิ่น
เรือนคันมันกลายเป็น
ได้ โดยเพิ่นได้เลื่อนขั้นเป็นยาคูแล้วก็เพิ่นก็ได้ส่งข้อความหาทิพย์เนาะว่าอยากให้ทิพย์มาเบิ่งครอบครัวหนึ่งอยู่บ้านตะแลวน้อยแหน่เพราะว่าครอบครัวเพิ่นถูกไฟไหม้เนาะไหม้หมดทั้งหลังเนาะก็เลยอยากให้มาเบิ่ง มาช่วยเพิ่นแหน่หั้นนะตอนนี้ก็เลยแบบออกมาเบิ่งเนาะพี่น้องซึ่งก็ฮอดเรือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิลงไปสอบถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดคือว่าไฟไหม้แล้วก็ได้รับความเสียหายอิหยังแหน่เนาะไป อะโกยบ่ได้มีเกิบใส่ร้านนี่โดย ไปนั่งอยู่ตังไปบักหลาไป มาพี่มาพี่มาอยู่นี่ เออมาอยู่ตังนำเพิ่นนี่
อืม สบายดีมาแต่สบายดี
สบายดี พวกเราเป็นช่อง YouTube thip channel
โดย
อันพอดีมีจั่วบาอันย่าบางเพิ่นแจ้งมาว่ามีไฟไหม้อยากให้มาเบิ่งว่าซั่น
แม่
บ่อนนี้แม่นบ่
แม่นโดย
อันนี้ อันเรือนหลังนี้ก็เรือนเพิ่นบ่
แม่นเฮือนหลังเพิ่นตัวนี้เฮือนหลังใหม่ตัวนี้
โอ้อันนี้เรือนหลังเก่าอันนี้เรือนหลังใหม่
โดย
อ๋อที่เฮ็ดใหม่หั้น มีอิหยังเสียหายบ่
มีเสื้อผ้าอีหยังพัดลมโทรทัศน์อีหยังนะเครื่องใช้ของซอยนี่แหละ
ผู้ใดเนาะเจ้าของเรือน
ไอ้แม่ไปใช่นะ
โอ้เจ้าเป็นลูกเลาบ่
แม่น
โอ้
ป้า แม่ดิ อีแม่ไปใช่
เด้แม่นเลาบ่
แม่น
โอ้อันนี้เรือนเอื้อยบ่
อันนี้เฮือน แม่เฒ่าเฮือนแม่ป้า
โอ้เรือนแม่ หลังนี้แม่นเรือนแม่เฒ่านี่แม่นบ่โอ้คิดว่าเรือนเพิ่นเอาเรือนเอื้อยอยู่ไสซะ
แม่น บ่ นี่แหละ
เอ้าอยู่นำกันนี่ เอาซะบ่
ลูก
เออคิดว่าอันเอื้อยหันอยู่เรือนอีกหลังหนึ่งบ่แม่นอยู่นำกันนี่เลย
บ่ โดย
โอ้แต่ว่า
ขึ้นอยู่แล้ว
อันเป็นจั่งใดคือว่าได้ไฟไหม้
แม่เป็นจังได เป็นจังได
สบายดีแม่
คนก็อ้อให้ออกหนาเมิดบ่มีไผอยู่
โดย เป็นจั่งใดจึงว่าไฟไหม้เรือน
จักว่าพากันออกมานาตื่นมาค่ะ บ่รู้จักสาเหตุ
อ๋อยื่นก็ได้แม่ยื่นก็ได้
ยืนก็ได้
อัน ออกหน้า
ออกหนา
ออกหน้าลำมาลาเฮ็ดจั่งใดไหม้เลย
อืม เข้ามาแล้วก็
บ่มีไผอยู่เรือนบ่
ไม่ได้แหละอ๋อยามนี้เพิ่นออนได้โง่ได้หมอนะ
โดยก่อนอื่นถามชื่ออีแม่ก่อนเนาะอีแม่ชื่อหยัง
แม่ว่า
แม่วันเนาะ โดยอันนี้
ลูกอันนี้เป็นลูกของแม่
ลูก ตุ๊ก
ชื่อตุ๊ก
ลูก ชื่อตุ๊กเนาะลูกจักคนซะ
โดย ฮะ
แม่นี่บ่
โดยบ่
อืม
ลูกนี่จักคนมีผู้เดียวนี่บ่
ลูกสองคน
สองคน
สองคนผู้หญิง
แม่เด้แม่ทั้งหมดจักคน
แม่ละหก
แม่นะ
โอ้
6คนลูก
หกคนนี่อยู่นำกันหมดเลยบ่
ไปกรุงเทพ
บ่ ไปกรุงเทพกรุงไทยหมด
โอ้อะไรอยู่เรือนนี่มีไผแหน่ซะอยู่
มีแต่พ่อแม่หลานนี่แหละ
พ่อแม่หลานเลี้ยงลูกของเขานั่นแหละ เลี้ยงลูกของเขาหลานสองคน
อีแม่แล้วก็พ่อเฒ่าเนาะ
แม่น
แล้วก็เอื้อยแล้วก็ลูกเอื้อย
เอ้ยก็
โอ้ยผู้นี้มือคนโพบ้านปะซอง
มา เธอก็มาแบบนี้นะ
โอ้อยู่ปากซอง
แม่น
อะไรที่มานี่แม่นไฟไหม้เรือนนี่จึงมาบ่
แม่น
โอ้
หมามือแม่
แสดงว่าอีแม่นี่อยู่กับพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
แล้วก็หลาน
หลานสองคนลูกชายผู้หนึ่ง
โอ้ ลูกชายผู้หนึ่งลูกชายจักปีแล้วซะ
สิบ่
ประมาณสาวนี่แหละ
เอานี่
ลูกชายประมาณ20หลานอีกสองคนหั่นส่ำใดซะ
นี่
โอ้พูน 5 ปี
5 ปีอัน 2ปีนี่แหละ
ผู้น้อยผู้หนึ่งนั่นได้3 ปี
3 ปี
โอ้แบ่งบ่พาน้องขึ้นแบ่งตะปูแบ่ง
เหยียบได้ตะปูได้แล้ว
ตะปูลูกอย่าบ่ขึ้นเด้อ
โดยแฮ่งบ่ใส่อันนั้น <coughs>
แบบว่าต้องการอิหยังบ่หรือว่ามีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือแล้วบ่
เพิ่นเข้ามาสัมภาษณ์
ยังบ่มีอัน เพิ่นมักสัมภาษณ์ซื่อๆยังบ่มีหน่วยงานใดมาช่วยเหลือเลย มีแต่
อ่า
แถวบ้านนี่แหละเพิ่นก็มาช่วยเหลือผ้าห่มเสื้อนุ่งของใช้นี่แหละ
โดย
ไปมื้อนั้นแหละ มันหักใหม่
คือเดี๋ยวนี้เนาะแบบว่าแต่ก่อนหาอยู่เรือนหลังนี้ พอเฮ็ดเรือนแล้วแล้วลงมาอยู่หลังนี้
แม่น โดย
และ สนอนม่อนมุงแล้วว่าอยู่เรือนหลังนี้
ว่าอยู่
เดี๋ยวนี้หมด
แม่น
นี่
เดี๋ยวนี้หมด
ครึ่งหนึ่ง
พัดลมโทรทัศน์
เครื่องใช้ของซอยนี่แหละ
สำหรับเครื่องอันนี้เฮาเบิ่งนะ
โอ้โดยโดย โอ้บ่
เออ
โอ้แฟนคลับได้หั่นแฟน
<laughs>
โอ้ โอ้โดยฮอดพี่แล้ว <laughs> โดย
เออ อื ม
แบ่งอย่าพาน้องขึ้นได้แบ่งกันนะเหยียบ
อ๋อ พอดีย่าบางเพิ่นแจ้งมา
อืม
โดย ขอบใจหลายๆแล้วมีทั้งภาคส่วนใดแหน่เขามาช่วย มาสัมภาษณ์อะนะ
เนี่ย
ภาคส่วนน่ะ
สัมผัสหลายแล้ว
หลายแหละ
สัมภาษณ์หลายอยู่
คนทั้งเมืองพุ่น
เมืองนั่นแหละ
อยู่เมืองแล้วมื้อนี้ก็ 3-4 จุผู้เพิ่นมา
อืม
โอ้
เป็นหน่วยงานรัฐบ่หรือว่าช่อง YouTube หรือว่าอิหยัง
งานรัฐ
ละหว่า
โอ้หน่วยงานรัฐเนาะเพิ่นประเมินความเสียหายแล้วบ่ว่าหมดประมาณจักล้าน
ประเมินแล้ว
เพิ่นประเมินแล้ว
ประมาณจักล้าน
จักล้านน่ะ จักล้านเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่แบบ
เดี๋ยวนุ่งเห็นลักษณะ
ไทบ้านไทเมืองเพิ่นมาซอยเนาะ
ซอยเดียวบ้านเมืองได้เป็นม้อนเป็นผ้า
ทุกอย่างก็คือใหม่หมดบ่เหลือหยังเลย
ทุกแล้ว
เอาบ่ทันเอายังบ่ทันจักอย่างเลย
มีแต่คนมันเอาในรถมัน
เออเป็นเฮือนอันผ้าใหม่เลยไว้ทั้งเทิงโอ้ใหม่หมดเลยเนาะ
โอ้พอได้ลงไปก้อนลงวัดลงวาก็ได้อยู่มีแม่นสิว่าหาดดอก
เสียหายประมาณเท่าไหร่
แต่เฮือนนี่ประมาณ70กว่าล้านเนาะ
70บ่หรือ80
คือ89 ล้าน
80ปลายบ่71เป็นประมาณตอนนั้น
เดี๋ยวถามแบบนี้เนาะเฮือนนี่เป็นเฮือนดินบ่หรือว่าเฮือนกอดินครึ่งหนึง
สองชั้น
โอ้เฮือนสองชั้นบ่โอ้
ยังไม่ได้ก่อชั้นลงนะก่อแต่เอวมันก่อน
อ๋อคิดว่าเฮือนสันเดียวได้นี่
ก็นั่นเองถึงไหมเดี๋ยวนี้
ทางเทิงมันเป็นไม้
โดย อ้าวไปทางพุ่นบ่เฮาอยากให้มันเห็นสภาพเลยนะเฮือนนี่ละแม่นเป็นเฮือนสองสันเนาะ
แม่น
ตอนมาทำอิฐหาเข้าใจว่าเฮือนสันเดียวได้นี่เฮือนสองสัน
สอง
สันลุมเป็นดิน
เป็นดิน
เป็นปูน
ทันได้ก่อทางเทิงน่ะเป็นไม้
ทางเทิงค่ะเป็นไม้
แม่น
อ๋อแอมยังแอมใหม่บ่หรือแอมไม้โอ้ปองเยี่ยมยังกันแล้วมื้อแล้วบ่
หมดแล้ว
โอ้แล้ว
ว่าเดิน12ว่าจะก่อพื้นให้มันแล้ว
โดยทั้งอาณามุงหลังคาหันกระเบื้องบ่
กระเบื้อง
เป็นกระเบื้องอ๋อแล้วก็เครื่องใส่หันมีพัดลม
มีพัดลมโทรทัศน์
โทรทัศน์
เครื่องนุ่งแล้วผ้าห่ม
เครื่องนุ่งของตื้อเงินคำนั้นไม่มีดอกลูกเอ้ยเหินนี่เหินอยู่ได้3 ปีนี่
โอ้เครื่อง
หากันแล้ว
โดยเอ้าไปไสยับมาคอยหายับหาเจ้าเจ้ายับไปไส <laughs> เนาะเพื่อนหากันแล้ว
เลย
แล้วก็มีหยังอีกวันนี้ มีหยังอีกที่จะให้
ชนะสนอนนั่นแหละ
บอลอยู่
บอลอยู่บอน
ของคือ โดย
ใช้แหละ
เป็นจอกเป็นโอ
เสื้อผ้าอีหยังนี่แหละ เครื่องใช้
มืดเลยเนาะ
หมดเลย
แล้วคือแบบว่าเฮาแนมเบิ่งจังซี่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าความจำเป็นเร่งด่วนหั้นน่ะคือหยังแม่นบ่เฮาแนมอยู่หั้นน่ะ
แนมอยู่
มันบ่มีหยังเลยได้ แต่ว่าผู้อยู่แท้ๆจึงสิฮู้ว่าอิหยังสำคัญกว่าหมู่เนาะแม่นบ่ที่จริงก็อยากได้เฮือน แต่ว่ามันก็บ่แม่นแบบสิกลับคืนมาง่ายๆหั้นน่ะกว่าสิเริ่มต้นใหม่กว่าสิสร้างใหม่เนาะ
โดย
ก็อยากรู้ว่าคือความจำเป็นเร่งด่วนเนาะที่ว่าทางอีแม่เนาะหรือว่าเอื้อยคิดว่าเพิ่นต้องการนี่แม่นหยังคือข้าวกินมีอยู่บ่
มีลูก
โอ้ข้าวกินมีอยู่เนาะ
มีอยู่
มีอึดปีนี้นะ
อ๋อเขากินหามีบ่อึดเนาะอีแม่อยากได้หยังเร่งด่วนคันว่าเฮือนนี่บ่ได้แล้วนี่
ไม่ได้แล้วลูก
<laughs> อยากได้เป็นข้าวของเครื่องใช้ประเภทใดมุ้งอีหยังมีบ่
มุ้งก็บ่มีเครื่อง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิได้จดก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้หันที่มานี่พอดีอยู่ในบ้านขอแล้วก็พอดีทางยาบางเพิ่นแจ้งมาแล้วก็เลยมาเลยอะนะ
โดย
แล้วก็ต้องได้เก็บก่อนว่าอยากได้หยังหันนะมุ้งบ่
มุ้งเครื่องใช้และ
มุ้งเครื่องใส่นี่เราบ่รู้เนาะว่ามีหยังแหน่ต้องได้ระบุมาเลย
ผ้าห่มเป็น โดย
หนึ่งมุ้งสอง
อิหยังแม่เครื่องนุ่งบ่
อยู่หนนี่
เอาเครื่องนุ่งอะ
5 คน
มีเพื่อนมีหาคนเนาะ
ถ้วยบ่วงหั้นแหล้วบ่มีอิหยังโดย
เดี๋ยวเด้อมุ้งหนึ่งมุ้งเนาะสองสอง
สองอิหยังแม่ ผ้าห่มอะบ่
ผ้าห่มก็บ่มีเลยแม่นบ่
ผ้าห่มผ้าหองบ่
บ้านเมืองเพิ่นนั่นแหละมาซอยพอได้แต่นี่นะ
โอเค
ถ้วยบ่วงหั้นแหล้วบ่มีใส่โดยไหม้หมด
ถ้วยบวงเนาะ โดยและอีหยังอีก
แนวหุงข้าวแนวนึ่งข้าวนึ่งน้ำมีหมดแล้วบ่
แบงค์
มีลูก
เอาน้องไปไว้ล้างขวดหนึ่งเขายังมีบ่
ยังอยู่ยังไม่ได้ไหมล่ะ
อ๋อยังบ่ได้ไหมเนาะ
แม่
โดยไม่ยังอีกบัดนี้
ยังแม่
ไม่จักแนว <laughs> ไม่จักแนว
จักแนว
ลูกเอาเพิ่มมาซอยกะเอา
แต่ว่าบัดนี้เนาะ
ว้าว
อันน่ะแบงค์ไปเอาน้ำอยู่ล่างรถมาให้น้องไว้ ไปเอาน้ำอ้ายอันเสื้อสีเขียวหั่นเด้อ
โทรทัศน์พัดลมก็ไม่เซ็ตอดซอด
พัดลมเนาะ
พัดลมโทรทัศน์นั่นแหละ ก็บ่ได้เบิ่ง
โทรทัศน์
ปลั๊กไฟยังเด้
ปลั๊กไฟก็บ่มีมันขาดไหม้หมด
ไม่ได้แล้วไม่เอ้ยซอย กะลงพืนกะลงไผ่ยังแต่ทราบและลูกเอ้ยนี่
ปลั๊กไฟ คิดเบิ่งว่ามื้อนี้หั้นนะเฮา
จำเป็น
ขาดหยังที่ว่าเฮาอยากใส่แล้วมันบ่มีอะนะอีแม่คิดเอาแบบนี้เลยเฮาสิได้คิดออกง่ายๆว่าขาดหยัง หั้นนะ
ยังหมักพริกแป้งนัว
มีหมักพริกนะ
อ่า
ปูพอได้กินหมักพริกหมัก
หมักพริกมีบ่
โดย
พายนะ ข้าวน้ำก็พอได้กินหน่อย
มีแต่เครื่องใช้ของสอยเช่นเป็น
เครื่องใช้ของซอยน้ำเหินนะโทรทัศน์พัดลมหมด
เสื้อผ้า แล้วก็พวกปลั๊กไฟพวกพัดลมอิหยังจั่งซี้เนาะ
โดย
ตอนนี้หั้นนอนอยู่เรือนหลังเก่าแม่นบ่
ขึ้นเฮือนหลังเก่าบัดนี้
นอนอยู่ลุ่มนี้
โดยคืออันเวลาไฟไหม้เรือนจั่งซี้แล้วสิปลุกหม้องเก่าบ่ได้แม่นบ่
ไม่ได้เลยลูกเอ้ย
บ่
ต้องปลุกอยู่ไสบัดนี้
จักแล้วยังไม่ได้บอนยังไม่ได้บอนปุ๊บ
ต้องได้ปลุกหม้องเก่าหั้นบ่
ยังไม่ได้วางปลูกเลย
โอ้
หาวางไม้หั้นแหละ
แต่ว่าวางนี้หั้นบ่ได้บ่คันเราม้างเรือนหลังเก่าปลุกบ่อนนี้ก็ได้ติเนาะ
ได้อยู่ตัวนี้
อ่า
แต่วางนี้น่ะก็
คะแนนมีเฮอลำตัวนี้นะ
สิทุบออกหมดแล้วตัวนี้คัน ก็สิม้างหมดเสาหยังเพิ่นก็บ่ให้ใช้แล้ว
มันเป็นดินฮ้อน
อืม คือเรือนเพิ่นนี่ก็จักห้องนอนนี่ บ่มีห้องนอนเลยเนาะมีจักห้องนี่
มี
หนึ่ง
ล่วงเลย
สองสามห้องเนาะ
สามห้อง
สามห้อง
เรือนสามห้องเรือนครัวก็อยู่ทางเทิงเลยบ่
ที่
เป็นครัวอยู่ลุ่ม
โอ้เรือนครัวอยู่ลุ่ม
ว่าแต่ว่า ข้าวน้ำอิหยังก็ยังเนาะ
ข้าวน้ำมีอยู่
ข้าวน้ำนี่ไว้อยู่เรือนหลังเก่าแม่นบ่
บ่ไว้อยู่พุ้น
เอาไว้อยู่เล่าตั้งห้า
อยู่ลาวต่าง้หาก
โอ จื่อโตยเว้าบ่มื้อน่ะเพิ่นว่าเป็นหยังจึงเอาข้าวไว้นอกเรือน ก็เลยตอบไปมั่วๆว่าอันเฮ็ดนาหมดปีไผไหม้เล้าข้าว
แม่นยันไม้หมด
อันนี้ที่มาเนาะว่าเพิ่นเป็นหยังคือว่าได้เฮ็ดเล้าอยู่นอกบ้านเนาะ คือไผไหม้เรือนจั่งซี้ข้าวกินยังมีอยู่ โดยมีแต่ขาดเคิน
ยังมี
ขาดเขิน
ข้าวของเครื่องใช้
เราเข้าอยู่วัดอื่นเรา
ของใช้นั่นแหละ
โดย
เข้า
และดินนี่เป็นดินร่วมกันบ่นี่
รวมกันกับป้า
รวมกันกับป้านี่แหละนี่
โอ้
ดินลมกันดินหมุนพ่อหมุนแม่ตะกี้นั่นแหละ
โดย แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีชาวบ้านมาช่วยเนาะมีแต่บ้านเองบ่ตอนนี้
แล้วแต่บ้านเองเอ้ยน้อง
ตอนนี้ก็บ้านเองกับบ้านอื่นแด่แถว
เอ้ยน้อง มัดบ้านนี่แหละ ขาผู้หนึ่งมื้อนี้เขามาช่วยมัดมือ
โดยแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นมาช่วยนี่ช่วยหยังแหน่
ช่วย
ก็ช่วยเงินเป็น
เป็นชิ้น
มอนเป็นอิหยังนี่แหละ
ผู้เงินก็ได้ผู้เงินก็ซอย
มีเงินเนาะมีเสื้อผ้า
สนะมอนซาด
หมอนสาดอิหยังจั่งซี้
คันสามจอก
ขอ โดยขอถามอีแม่แหน่อานาคือเงินเดี๋ยวเพิ่นมาช่วยหลายปานใดเดี๋ยวนี้
ยังไม่เห็น
โอ้ยังบ่เห็นเนาะ
ก็แถวปากซ่องเพิ่นก็มาอยู่เอ้ยน้องนั่น
อ๋อ
เอ้ยน้องอัน
แหละ
เอ้ยน้อง
โพผู้นี้ก็มาเพิ่นก็ซอยเงิน
โดย
ผู้ 300,000ผู้ 400,000
อ่า โอ้ได้ประมาณจักล้านเดี๋ยวนี้
ยัง
ยัง <laughs>
อ้าวคือว่าเพิ่นว่าช่วยเงิน
ประมาณนะบ่
ประมาณเงินนั่น
ประมาณอัน2 ล้านนี่แหละเดี๋ยวนี้นะ
ประมาณเครื่องหืออันนี้นั่นตัว
เขามาซอยนั่นแถว
บ่เป็นเงินช่วย
ตัวคน
นี้
เหลือแม่นๆได้ประมาณจักล้านแล้ว
มาซอยนั่น
ยังไม่ได้
หาพี่น้องโพผู้นี้นะ
พี่น้องค่อย
อันนี้พี่น้
มา
นานประมาณล้านปลายนี่แหละ
อง โพอีนี้อยู่ปากช่องหมามื้อนี้นั่นเอ้ยน้องเขา
โดย
ประมาณล้านปลาย
น้องนั้น
นั่นแหละเราความหมายว่าได้เงิน
ได้เถอะ
จากคนอื่นให้นี่หั้นนะได้ประมาณเท่าใด
ได้เถอะแล้ว
ในล้านปลาย
ได้ล้านปลาย
ล้านปลาย
ได้ล้านปลายเนาะ
ได้มื้อนี้เงินนั่น ได้เธอพานได้หลาย
มื้อนี้ก็เพิ่นมาบริจาคมื้อวันเสาร์นี่ก็ประมาณ700,000ปลาย
โอ้
แล้วก็อันเอ้ยน้องทางพุ่นก็ เพิ่นก็ให้คนละ1,000 บาทนะ
โดย
สองคน
เนาะนี่เนาะอันนี้ก็คือความเสียหายเนาะซึ่งประเมินออกมาทั้งหมดก็ประมาณ70 หา80ปลายล้านกีบหรือว่าประมาณจักแสน 200,000 บาทเนาะ ประมาณเกือบ200,000ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ประมาณ300,000แต่เดี๋ยวนี้เงินบาทแข็งค่าก็ประมาณแสนปลาย200,000เนาะแล้วก็ไฟไหม้เรือนนี่ก็คือไหม้มื้อแลงวานนี้เนาะ
แม่นตอน
แม่น
จักโมงประมาณ
ไหม้กลางเว็นเลยบ่
บ่ายโมงบ่
บ่ายโมง
ตอนบ่ายโมง
อยู่ฮอด2 โมงนี่แหละ
โอ้และทุกคนน่ะอยู่นาหมดเลยบ่
อยู่นาอย่างแต่ป้าเพิ่นก็นอน
อยู่หนา
โอ้เด็กน้อยนี่ก็อยู่นาหมดเลย
อยู่หนาหมด
อ้อหนามื้อเช้ามาก็พากันอ้อหนา
โดย
ป้านี่แหละเห็นก่อน
อ๋อ
นอน
บ่มีไผอยู่เรือนเลยบ่ตอนมันไหม้
ไม่ได้
หรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรบ่
ไม่จักไม่ได้ตู้ว่าไผเพาะไผผ้าเฮาก็ไม่เห็นลูก ไม่ได้ผู้เห็น
อ๋อ
อันนอนอยู่แลก็รับแดดแล้วเฮ้ย
อันนี้มาพี่
แล้วมันได้ยินเสียง
มาพี่มาพี่มาโดยให้แม่เรา
นอนแล้วก็
โดยตอน
ได้มันก็สิรับเลยแหละคนนี่ แล้วก็ได้ยินเสียงอูอูแล้วก็ปืดมุ้งเลยนี่บ่นอนนี่แก
โดย
ปืดมุ้งมาเบิ่งมันกุ้มมาเลยมันหึนหวังกกเสาทางพูน กุ้มมาเลยสัตว์บูดหึนเลย แล้วก็โอ้ยมันมึงเอ้ยวะ
อุ้มหั้นน่ะหาก็ขึ้นเสามันบ่ทันได้ไหม้หลายแม่นบ่
หาก็ขึ้นเสาเจนั่น
อ๋อ โดย
มันหาผู้เดียวแล้วก็ให้หิวคู่ให้แล่น
ห้องบ้านเมือง
บ้านเมืองเอ๋ยมาช่วยได้บ้านเมืองเอ๋ยมาช่วยได้มาช่วยได้มาช่วยได้กะ ลังมาคนนะคะ ลังมาจะติดเมื่อทีบอันนี้
บุญแต่คนไม่เอานะ
ได้ย้อนบ้านเมือง อันรถดับเพลิงมานะแล้วรถดับเพลิงมาเนี่ยยังแต่ไม่จะเช่า
โอ้รถดับเพลิงก็มา
มา
แม่นเพิ่นก็มาช่วยอยู่
รถดับเพลิงทางไฟผ้า มาหมด
แต่ว่าบ่ทันซ้ำเนาะ
ไม่ทัน
เพราะว่ามันเป็นเรือนไม้เด้
มันไก่เลย
เป็นเฮือนไม้เป็นเหล็ก
มันผัดแดดลูกมัน
แดด
แดดแล้วมัน
มันตอน เยาว่าตอนเที่ยงและสำนันโน
ไหม้มันแห้ง มันจะเข้าบ่าย 2 โมงแล้ว
โดย
มันก็ยังแก้กล้าอยู่แดดนะคะ
ฮ้อนอันนี้ล้อใดหวานนี่นะ
เนาะก็คือว่ามื้อนี้มาหั้นก็ค่อนข้างค่ำแล้วแล้วก็ที่จริงเรามานี่ก็คือมาบ้านค้อแล้ว
น่ะเฮ็ดของเพิ่นลูก
โดย
พอดีย่าบางหั้นแจ้งมาก็เลยว่าอยู่บ่ไกลกันก็เลยมาเบิ่งหั้นเนาะ
อ่า
แล้วก็มื้ออื่นจึงสิได้มาใหม่ซึ่งมื้อนี้ก็มาก็ถามข้อมูลเนาะว่าสิ่งที่ขาดหรือว่าจะเป็นเร่งด่วนแม่นตัวใดเนาะเพื่อว่าเวลาช่วยก็ช่วยถูกจุดหั้นนะถ้าสมมุติว่าเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้มีคนช่วยหลายแล้วเราอาจจะช่วย
โดย โดย
หลาย
เป็นเงิน เพราะว่าเงินสามารถเก็บแล้วก็รวบรวมไปเฮ็ดบ้านใหม่ได้นะอาจ
โดย
จ้าเจ้า
จะบ่หลายแต่ว่าได้เล็กผสมน้อยเนาะมันหากสิได้ตืมกันหั้นนะ
โดย
โดยเนาะ
บอนนั้น
แม่นละ
ซำนี้บอนนี้ซำนั้นก็ไล่กันบอนก็ตื้มกัน
แม่นละ
ก็ได้เงินหลาย
โดยแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่อยากช่วยเหลือครอบครัวของแม่หยังก็ลืมอีกแล้ว
แม่บัว
แม่หวัน
แม่วัน
ครอบครัวของแม่วันเนาะก็สามารถติดต่อมาได้ทางทีมงานเนาะก็มื้ออื่นหั้นเราสิได้นำมามอบให้เพิ่นแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดโอนมาเพิ่มมันก็สิได้มามอบในครั้งต่อไปเนาะ
จ้า
โดย
ก็ตอนนี้ก็สิอัปเดตหรือว่าสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่ใน
เจ้า
โดย
คลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายด
สบายด
สีบายดี
ี